ผมเป็นโรคไตวายนะฮะขั้นที่ 5 ขั้นสุดท้าย พอหลังจากปลูกถ่ายไตเรียบร้อยแล้วนะฮะ ผมว่าชีวิตผมเปลี่ยนไปเลยนะฮะคุณภาพชีวิตนี่ดีขึ้นมากครับ <laughs> ขอยืนยัน สวัสดีครับ ผมอำนวยเทียมกิรกุล ปัจจุบันอายุ 67 ปี เป็นคนไข้ปลูกถ่ายไตของโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์
คือโรคไตเนี่ยนะคะ ถ้าเป็นระยะเริ่มแรกเนี่ยอาจจะไม่ค่อยมีอาการอะไร และอาจจะไม่รู้ตัว แต่ถ้าระยะหลังๆ ใกล้ระยะสุดท้ายของไตวายเนี่ย คนไข้จะเริ่มปัสสาวะน้อย อาจจะมีบวม ทำให้เหนื่อย หอบ นอนราบไม่ได้ หรือบางคนก็เบื่ออาหารคลื่นไส้ ทานไม่ค่อยลงนะ แล้วก็บางคนก็ส่วนมากจะโลหิตจาง เลือดจะจางทำให้อ่อนเพลีย คุณอำนวยเนี่ยเขามีโรคดั้งเดิมคือเป็นเบาหวานมา 20-30 ปี แล้วตอนนี้อายุก็ค่อนข้างมากนะ อายุ 67 เป็นเบาหวานมานานเนี่ยเบาหวานจะลงไต ทำให้ไตเสียไม่ทำงาน ก็จำเป็นที่จะต้องพยุงชีวิตเขาด้วยการฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียม สัปดาห์ละ 2-3 ครั้ง ไม่งั้นเขาก็จะอยู่ไม่ได้
คือผมไปทานสมุนไพรผิดนะฮะ แล้วทำให้ไตวายเลย คือกินสมุนไพรเนี่ยเนื่องจากต้องการรักษาเบาหวาน แต่มันมีการผิดพลาด ก็เลยทำให้ไตวาย แต่ระหว่างฟอกเนี่ยมันฟอกสัปดาห์ละ2ครั้ง ครั้งละ4ชั่วโมง ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันบางครั้งมันทำให้จิตใจเครียดพอสมควร พอมีโครงการ พังบำรุงราษฎร์คือที่ผมทำอยู่เนี่ยนะเป็นโรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งนะครับ พอบำรุงราษฎร์เนี่ยมีโครงการร่วมมือกันนะฮะผมก็เลยสนใจขึ้นมา ทางปีประสานงานก็มีเอาหนังสือคู่มือไปให้อ่าน หมอเนี่ยก็แนะนำให้ผมฟังบอกโอกาสยังไง ส่วนใหญ่แล้วโอกาสสำเร็จเนี่ย 85-90% ขึ้นไป อันนี้ก็มีส่วนสำคัญผมที่ทำให้ผมตัดสินใจสู้ แล้วพอลองดูจริงๆแล้วเนี่ยผมคิดว่าผมตัดสินใจถูกแล้วล่ะครับ ที่มาปลูกถ่ายไตครับ
คือการปลูกถ่ายไตที่บำรุงราษฎร์เนี่ยเราจะมีหลายๆสหสาขาดูแลคนไข้คนเดียวนะคะ คนไข้ที่จะเข้ามาผ่าตัดเปลี่ยนไตกับเราเนี่ยเราจะต้องประเมินว่าเขาเหมาะสมแค่ไหน มีความเสี่ยงอะไรซ่อนอยู่ไหม คือเขาเป็นเบาหวาน โรคเบาหวานมันจะทำให้เส้นเลือดแข็ง เรามักจะต้องเช็คเส้นเลือดซะก่อนในคนที่อายุมากคนไข้เบาหวาน ว่าเส้นเลือดตำแหน่งที่เราจะไปต่อกับไตใหม่เนี่ยไม่ตีบไม่ตันไม่มีปัญหานะคะ เราก็จะเรียกมาเตรียมตัวเข้าห้องผ่าตัด โดยทีมผ่าตัดเฉพาะทางที่ทำปลูกถ่ายไตโดยเฉพาะ
พอหลังจากปลูกถ่ายไตเรียบร้อยแล้วนะฮะ ผมว่าชีวิตผมเปลี่ยนไปเลยนะฮะคุณภาพชีวิตนี่เปรียบเทียบกับพอปลูกถ่ายไตแล้วเนี่ยผมหลับสบายเลยแล้วแต่ละวันเนี่ยนะฮะมันไม่มีความกังวล ใช้ชีวิตแบบคนปกติเลย เพียงแต่ชีวิตคนปกติที่จากประสบการณ์เราก็ต้องระวังการใช้ชีวิตคำนึงถึงสุขภาพมากขึ้นเยอะฮะ แอลกอฮอล์หรือสูบบุหรี่นี่ก็ยกเลิกหมดแต่ว่ามันก็ทำให้ชีวิตโดยรวมดีขึ้นถ้าเทียบกับตอนที่ยังไม่ได้ปลูกถ่ายไตนี่ ชีวิตเปลี่ยนไปเยอะมากๆฮะ
คนไข้หลังผ่าตัดเปลี่ยนไต ก็มีเบาหวานขึ้นนิดหน่อย แล้วก็ปรับยาเบาหวาน ปรับยาความดัน ก็รู้สึกจะโอเค ไตนี่ทำให้ชีวิตเขาเปลี่ยน คือเขาสบายขึ้นมาก เขาแฮปปี้มาก ทำงานได้ กินอยู่ได้ตามปกติ
สำหรับคนไข้ที่เป็นโรคไตเหมือนกับผมนะครับ การตัดสินใจที่มาปลูกถ่ายไตเนี่ยมันจะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งนะครับถ้าคุณกำลังลังเลและคุณกำลังตัดสินใจอยู่ ผมก็ขอให้คุณพิจารณาได้นะครับแต่สำหรับตัวผมเองแล้วเนี่ย ผมยืนยันว่าตัดสินใจไม่ผิดครับ
เราอยากเห็นคนไข้ เปลี่ยนมาเป็นคนใหม่ ที่มีชีวิตที่ปกติสมบูรณ์แบบทำงานได้ปกติ อยู่กับลูกกับหลานได้นะ เราจะมีความสุขมาก ที่เห็นคนไข้มีความสุขนะคะ แล้วชีวิตปกติค่ะ
ในฐานะคนไข้ที่ประสบความสำเร็จจากการผ่าตัดในครั้งนี้ผมรู้สึกเป็นหนี้บุญคุณของคณะทีมแพทย์ผ่าตัดของโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์เป็นอย่างยิ่งที่มีอาจารย์เสาวลักษณ์ชูศิลป์เป็นหัวหน้าคณะในการปลูกถ่ายไตผมในครั้งนี้ ผมนายอำนวยเทียมกีรกุลขอบคุณครับ